ความรู้เกี่ยวกับคลังสินค้า คลังสินค้า warehouse หมายถึงอาคารสถานที่ที่สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการเก็บรักษาสินค้าที่มีปริมาณมากอย่างปลอดภัย การคลังสินค้า warehousing หมายถึงวิธีการจัดสินค้าภายในคลังสินค้าอย่างมีระเบียบ มีระบบแบ่งเป็นหมวด หมู่สะดวกต่อการค้นหา สามารถนำออกมาได้อย่างรวดเร็วทันเวลาและอยู่ในสภาพที่ดี หนึ่ง ความสำคัญของการคลังสินค้า สอง เป็นสถานที่เก็บรักษาสินค้า สาม ช่วยป้องกันการขาดแคลนสินค้า สี่ ช่วยลดต้นทุนการผลิตสินค้า ห้า ช่วยให้บริการลูกค้าได้สะดวกขึ้น หก ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง เจ็ด ช่วยสร้างอรรถประโยชน์ด้านเวลา แปด ช่วยประหยัดจากการจัดซื้อ เก้า ช่วยให้มีความพร้อมสำหรับการผลิต หน้าที่ของคลังสินค้า การรับของ receiving การเก็บรักษาสินค้า storing การเบิกจ่ายหรือการเลือกหยิบ picking การจัดส่งสินค้า shipping ประเภทของคลังสินค้า หนึ่ง คลังสินค้าเอกชน private warehouse สอง คลังสินค้าสาธารณะ public warehouse สองจุดหนึ่ง คลังสินค้าทั่วไป General Merchandise Warehouse สองจุดสอง คลังสินค้าห้องเย็น Frozen Storage Warehouse สองจุดสาม คลังสินค้าสำหรับพืชผลเฉพาะอย่าง Special Commodity Warehouse สองจุดสี่ คลังสินค้าเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ในครัวเรือน Finished Goods Warehouse สองจุดห้า คลังสินค้าสำหรับสินค้าที่มีลักษณะเป็นกองใหญ่ Raw Material Warehouse สองจุดหก คลังสินค้าทัณฑ์บน Bonded Warehouse ทำเลที่ตั้งของคลังสินค้า หนึ่ง ประโยชน์ด้านเวลาช่วยลดเวลาการขนส่งจากผู้ผลิตไปถึงมือผู้ซื้อ กิจการควรเลือกทำเลที่ตั้งของคลังสินค้าให้อยู่ในจุดที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดเข้าถึงง่าย เพื่อให้สินค้าถึงมือผู้ซื้อทันกับความต้องการช่วยให้ยอดขายเพิ่มขึ้น และลดปริมาณสินค้าคงคลังได้ด้วย ดังนี้ สอง ประโยชน์ด้านสถานที่เข้าถึงได้ง่ายเดินทางสะดวก สาม การขยายตัวของตลาดทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม ทำให้สามารถกระจายสินค้าได้รวดเร็ว สี่ ลดต้นทุน ห้า เพิ่มยอดขาย การกำหนดทำเลที่ตั้งสิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาในการเลือกทำเลที่ตั้งได้แก่ผู้ผลิต และผู้ซื้อตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การเลือกทำเลที่ตั้งโดยยึดผู้ผลิตเป็นหลักเป็นการตั้งคลังสินค้าใกล้กับโรงงานผลิต และแหล่งวัตถุดิบ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งวัตถุดิบเข้าโรงงาน และไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้มาก สอง การเลือกทำเลที่ตั้งโดยยึดผู้ซื้อเป็นหลักเป็นการตั้งคลังสินค้าให้ใกล้ผู้ซื้อมากที่สุด ทำให้สามารถบริการผู้ซื้อได้ดีและรวดเร็วผู้ซื้อได้รับประโยชน์สูงสุด สาม การเลือกทำเลที่ตั้งโดยยึดผู้ผลิตและผู้ซื้อเป็นหลักเป็นการเลือกทำเลที่ตั้งคลังสินค้า โดยให้บริการทั้งผู้ซื้อ และผู้ผลิตจะต้องมีคลังสินค้าหลายแห่ง เพื่อให้มุ่งบริการผู้ซื้อ และขณะเดียวกันผู้ผลิตก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งสูงด้วย สินค้าคงคลัง สินค้าคงคลัง Inventory หมายถึงจำนวนสินค้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของกิจการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยคำนึงถึงต้นทุนของสินค้าค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาค่าเสี่ยงภัยระหว่างการเก็บรักษาด้วย สินค้าคงคลังแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง วัตถุดิบ สอง สินค้าระหว่างผลิต สาม สินค้าสำเร็จรูป สี่ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ของการควบคุมสินค้าคงคลังมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อป้องกันสินค้าเสื่อมสภาพ โดยพยายามรักษาความสะอาดและสภาพของสินค้าให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอ สอง เพื่อปรับปรุงสภาพของสินค้าสินค้าบางอย่างต้องการความใหม่ จึงต้องมีผู้ดูแลรักษาสินค้าให้ใหม่อยู่เสมอ สาม เพื่อสำรวจและรายงานสินค้าที่ชำรุดการสำรวจสินค้าที่ชำรุด และรายงานต่อผู้มีอำนาจสั่งการเพื่อจะได้ไม่นำสินค้าที่ชำรุดนั้นออกจำหน่าย สี่ เพื่อจัดระเบียบของสินค้าการจัดระเบียบของสินค้าให้เป็นหมวดหมู่ทำให้สะดวกต่อการหยิบ และการตรวจสอบยอดสินค้า ห้า เพื่อสรุปข้อมูลสินค้าที่นำมาจำหน่ายการตรวจจำนวนสินค้าทำให้ทราบถึงจำนวนสินค้าที่นำออกมาจำหน่ายและสินค้าที่ยังคงเหลือ ประโยชน์ของสินค้าคงคลังมีดังนี้ หนึ่ง สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อที่ประมาณการไว้ในแต่ละช่วงเวลา สอง รักษาการผลิตให้มีอัตราคงที่สม่ำเสมอเพื่อรักษาระดับการว่าจ้างแรงงาน การเดินเครื่องจักรให้สม่ำเสมอโดยจะเก็บสินค้าที่ขายไม่หมด ในช่วงขายไม่ดีไว้ขายตอนที่สินค้าขายดี ซึ่งในช่วงเวลานั้น อาจผลิตได้ไม่ทันกับความต้องการของผู้ซื้อ สาม ทำให้ธุรกิจได้ส่วนลดจากการซื้อปริมาณมาก ในแต่ละครั้งและป้องกันสินค้าราคาเปลี่ยนแปลงในอนาคต สี่ ป้องกันสินค้าขาดมือเพราะรอคอยการสั่งซื้อที่อาจล่าช้า ห้า ทำให้กระบวนการผลิตสามารถดำเนินการต่อเนื่องอย่างราบรื่นไม่หยุดชะงัก การควบคุมสินค้าคงคลังของธุรกิจค้าส่ง หนึ่ง แบบ Unit Control เป็นการแจ้งรายการสินค้าในคลังที่มีรายละเอียดมากกว่าแบบ Dollar Control คือจะทราบจำนวนสินค้าในสต็อกในแต่ละแบบขนาดสีราคาตราสินค้า และยังทราบด้วยว่าสินค้าซื้อมาจากไหนวันเดือนปีใดมีการจำหน่ายออกไปกี่ชิ้น และมีการสั่งเพิ่มเข้ามากี่ชิ้น สอง แบบ Dollar Control สามารถแสดงราคาขายสินค้าทำให้ทราบมูลค่าสินค้าในคลังเช่น มีรองเท้าในคลัง สองร้อย คู่ราคาคู่ละ สามร้อย บาทแสดงถึงสต็อกสินค้ามีสินค้าคงเหลือมูลค่า หกหมื่น บาท การควบคุมสินค้าคงคลังของธุรกิจค้าปลีก หนึ่ง วิธีการควบคุมโดยมูลค่าของสินค้าคงคลัง ผู้ค้าปลีกมักคิดมูลค่าของสินค้าคงคลังตามราคาต้นทุน หรือราคาที่คาดว่าจะขายปลีกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือผู้ขายบางรายอาจใช้ทั้งสองวิธี โดยส่วนที่ต่างกันคือยอดบวกเพิ่มของผู้ขาย การควบคุมดูจากมูลค่าสินค้าคงคลัง ซึ่งบอกให้ทราบว่าสินค้าคงคลังมีมูลค่าเท่าไหร่ แต่จะไม่ทราบสินค้าแต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่